สวัสดีครับ เรามาดูโจทย์ฟิสิกส์ข้อนี้กันนะครับลูก ข้อนี้เป็นโจทย์ที่น่าสนใจข้อหนึ่ง เขาบอกว่าปล่อยมวล สี่ กิโลนะลูก ให้ตกลงมาอัดลงไปในสปริง ตอนที่ปล่อยนะลูก วัตถุมวล สี่ กิโลอยู่สูงจากปลายสปริงด้านบน หนึ่ง เมตรนะครับ และหลังจากนั้นพอตกลงมาอัดใส่สปริงนะลูก ปรากฏว่าสปริงยุบลงไปได้ ยี่สิบ เซนนะครับ ระยะทางที่สปริงยุบตัวนะลูก ก็คืออาจารย์แทนเป็นสัญลักษณ์ตัว S เล็กนะลูก จะได้เท่ากับ ยี่สิบ เซนก็คือ ศูนย์จุดสอง เมตรนะครับ นี่ก็คือระยะที่สปริงยุบตัว ส่วน สี่ กิโลนี้ก็คือแทนสัญลักษณ์เป็นตัว M นะครับ ก็คือมวลนะลูก แล้วก็ข้อนี้ระวังดีๆนะลูก ค่า H นะครับ วัตถุตกจากอยู่ที่ระดับนี้นะลูก พอตกเสร็จปุ๊บ วัตถุอยู่ที่ระดับนี้ ระดับ สอง ระดับนี้ต่างกันเท่าไหร่นั้นคือค่า h นะครับ ข้อนี้นะลูกจะได้ h มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เมตร บวกกับอีก ยี่สิบ เซนก็คือ หนึ่งจุดสอง เมตรนั่นเอง ถ้าใครไปแทน h เป็น หนึ่ง นะครับ ผิดแน่นอนนะครับ อาจารย์ขอมาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ จะได้ h มีค่าเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ ข้อนี้นะลูก เราจะใช้สูตรอะไรในการคำนวณมาดูกันครับลูก สูตรที่ใช้ในการคำนวณข้อนี้นะลูก อาจารย์จะบอกเทคนิคการคิดที่ง่ายให้ หลักการก็คือใช้หลักการเปลี่ยนรูปพลังงานลูกจะง่ายสุดนะครับ นั่นก็คือวัตถุตกจากที่สูงนะครับ พลังงานศักย์โน้มถ่วงนะลูก ตกไปใส่สปริงนะลูก เปลี่ยนไปเป็นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นก็คือ อี เอส นะครับ พลังงานศักย์โน้มถ่วงสูตรก็คือ เอ็ม จี เอช นะครับ และพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะลูก สูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง เค เอส กำลังสอง หลังจากนั้นเราก็แทนค่าลูก แทนมวลเป็น สี่ แทน G เป็น สิบ แทน H เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง โจทย์ข้อนี้ถามหาค่านิสปริงนะลูก ติดค่า K ไว้นะครับ และระยะ S ที่หดลงไปนั่นก็คือแทนเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสองนะครับ ฝั่งซ้ายนะลูกก็คือ สี่ คูณ สิบ คูณ หนึ่งจุดสอง จะได้ผลลัพธ์เป็น สี่สิบแปด นะครับ มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง K ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสองได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ย้าย สอง ขึ้นมาคูณ ย้าย ศูนย์จุดศูนย์สี่ มาหารนะครับ ก็จะได้ K มีค่าเท่ากับ สองพันสี่ร้อย หน่วยเป็นนิวตันต่อเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบตัวเลือกที่ หนึ่ง ครับ เห็นไหมลูกการทำโจทย์แบบนี้นะครับ ถ้ารู้หลักการรู้เทคนิคนะครับ จากโจทย์ยากก็กลายเป็นโจทย์ง่ายสำหรับพวกเรานะครับ ส่วนคลิปหน้าอาจารย์จะมีเทคนิคดีๆอะไรมาฝาก อาจารย์ฝากโปรดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ